ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไม่รู้ แต่วันนี้เพื่อนๆจะได้รู้วิธีการทำไข่ออนเซนที่จะทำให้ได้วุ้นๆแบบนี้ เราจะต้องทำยังไงนะ วันนี้เรามาทำการทดสอบสนุกๆในครัวของเรากันค่ะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ Cooking Tricks สนุกรู้คู่ครัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ชุดใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Cooking Tricks สนุกรู้คู่ครัวค่ะ เป็นช่วงที่เราจะหาความรู้สาระดีๆ สนุกๆ ในการทำอาหารมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ บางอย่างก็จะเอามาพิสูจน์แล้วก็ทดลองสนุกๆ ให้ดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาแนะนำต่างๆมาที่เราเคยรู้กันมาเนี่ยทำจริงๆแล้ว มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะดูซีรีส์อื่นๆของเราสามารถกดเข้าไปดูในลิงก์ที่เราขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ มีทั้งซีรีส์การทำอาหารและอนาคตก็จะมีซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ มาเริ่มต้นกับ EP แรกเลยค่ะ EP นี้เราจะมาสอนเทคนิคการต้มไข่ออนเซนจะต้มยังไงนะให้มันได้วุ้นๆสวยๆ เหมือนในคลิปที่เราทำข้าวหน้าหมูเทริยากิอะค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมีวิธีการทดสอบอยู่2แบบค่ะ นั่นก็คือลองมาต้มดูสิ โดยการต้มเราจะแบ่งเป็นต้ม 8 นาทีและ 12 นาทีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแช่ค่ะ แช่ในน้ำร้อนนะคะ 8 นาทีและ 12 นาทีเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาดูว่า 2 วิธีนี้แบบไหนจะได้ไข่ที่สวยๆและถูกใจกว่ากันนะคะ สำหรับเวลา 8 นาทีและ 12 นาทีเนี่ยเราเอามาจากไหน เราเอามาจากการที่ลองไปอ่านดู คอมเมนต์ในคลิปอื่นๆที่เขาเคยมีการสอนวิธีการต้มไข่ค่ะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับไข่ลวกนะคะ เราพบว่าเวลา 8 นาทีกับ 12 นาทีในช่วงนี้จะเป็นช่วงยอดนิยมที่ คนทั่วไปเขาชอบนะคะ ในลักษณะของไข่ที่ออกมาค่ะ ดังนั้นเราเลยเลือกเวลาเนี้ยมาลองทำให้ดูว่าจะได้หน้าตาเป็นยังไงค่ะ วิธีแรกคือการแช่ค่ะ มาเริ่มทดลองวิธีการแช่กันเลยค่ะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำในปริมาณที่คิดว่าจะท่วมไข่ได้ทั้งใบค่ะ ต้มจนน้ำเดือดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดเตาแล้วก็ยกน้ำลงมาพักเป็นเวลา1นาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแช่ไข่กันค่ะ เราจะแช่ไข่ 8 นาทีแล้วก็ 12 นาทีเริ่มจับเวลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าครบ 8 นาทีก่อนก็จะเอาออกมาก่อนค่ะ มาเริ่มกันเลย เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเอาไข่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ห้ามเอามือจับแล้วหย่อนลงไปเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเสี่ยงโอกาสที่ไข่จะแตกมากเลยค่ะ ด้วยความที่น้ำมันเดือดจัด ให้หาอะไรมาตักแล้วค่อยๆเอาไข่ใส่ลงไปนะคะ ปลอดภัยสุดค่ะ ใส่ไข่ครบแล้วค่ะ เราจะแช่ไว้แบบนี้ ไม่ต้องไปคนอะไรนะคะ ตอนนี้เริ่มจับเวลาไปแล้ว ตอนนี้ก็รอกันไปยาวๆเลย เดี๋ยวพอครบ 8 นาทีเราจะเอาไข่ขึ้นมา 2 ฟองก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมไว้นะคะ ก็คือน้ำเย็นค่ะ เพื่อที่จะได้เอาไข่ขึ้นมาแช่น้ำเย็นเป็นการหยุดความสุกของไข่นะคะ จะครบ 8 นาทีแล้วค่ะ มานับถอยหลังกัน 7 6 5 4 3 2 1 ตักขึ้นมาเลยค่ะ เราจะตักขึ้นมา 2 ฟองเอาไปแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ ส่วนอีก 2 ฟองก็จะแช่ต่อไปจนครบ 12 นาทีค่ะ นี่ค่ะแช่ไข่ไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวรออีก 2 ฟองครบ 12 นาทีนะคะ
เหลืออีก 10 วินาทีค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 ตักเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบเวลาแช่ 12 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปแช่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ จนไข่เย็นคลายความร้อนจนหมดค่ะ แล้วค่อยเอามาแกะดูข้างในว่าจะได้ไข่หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะว่าเราทำสัญลักษณ์ไว้บนไข่แยกกันไว้แล้วค่ะ ไปทำวิธีต่อไปกันเลยค่ะ วิธีที่2 ต้มไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนต้มเลยนะคะ ก็ใช้น้ำเดิมเนี่ยแหละค่ะ มันมีความร้อนอยู่แล้ว เอามาตั้งไฟอีกทีแล้วก็เริ่มจับเวลาต้มเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้มไข่ไปพร้อมๆกันทั้ง 4 ฟองเลยนะคะ ทั้งไข่ 8 นาทีแล้วก็ 12 นาที แล้วเดี๋ยวพอครบ 8 นาทีเราจะเอาไข่ออกมา 2 ฟองก่อนค่ะ ตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วนะจะครบ 8 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวมานับถอยหลังกัน 8 7 6 5 4 3 2 1 ตักเลยค่ะ ตักออกมา 2 ฟองเหมือนเดิมค่ะ แช่ในน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้หยุดความสุกของไข่ค่ะ แล้วเราก็จะต้มไข่ที่เหลือต่อไปจนครบ 12 นาทีค่ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปแช่ในน้ำเย็นให้อุณหภูมิลดเป็นปกติก่อนนะคะ จนเย็นตัวดีแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไข่มาแกะดูกันว่าทั้งวิธีต้มแล้วก็วิธีแช่เนี่ยจะได้ไข่หน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะ ไปรอลุ้นกันนะคะ นี่คือไข่ที่เราได้ผ่านกระบวนการในการต้มแล้วก็แช่มาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าไข่ในแต่ละแบบนะคะ แล้วก็ในแต่ละเวลาทั้ง 8 นาทีและก็ 12 นาทีเนี่ยจะได้หน้าตาไข่ออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไข่อันแรกกันค่ะ ก็คือไข่ต้ม 8 นาทีนะคะ อยากบอกว่าลืมอัดตอนที่เราเคาะไข่อะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยละกัน นี่ค่ะ จะได้หน้าตาไข่เป็นแบบนี้ค่ะ จะออกสีส้มๆสวยๆนะคะ ยังไม่ได้สุกทั้งใบ แล้วก็ตัวไข่ขาวอะค่ะ ก็ยังเป็นนิ่มๆ มีวุ้นๆนิดนึงนะคะ ก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะอีกใบนะคะ แล้วก็ผ่ากลางดูค่ะว่าตรงกลางเนี่ยจะได้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าตอนแกะไข่เนี่ยแกะยากนิดนึง แล้วก็ตัว เนื้อไข่ขาวเนี่ยก็ติดเปลือกไข่มาด้วย น่าจะเป็นเพราะว่าตัวไข่ขาวยังมีความนิ่มอยู่ก็เลยยังทำให้แกะยากนะคะ เนี่ยค่ะ มีเนื้อติดมาด้วย แต่เดี๋ยวเราไปรอดู ตรงไข่แดงกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แอบแทรกเทคนิคการผ่าไข่สวยๆให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าวิธีการผ่าไข่ให้ได้หน้าไข่เรียบๆเนี่ยและสวยๆเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็คือให้ใช้ด้ายมาผ่าตรงกลางอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะจะได้หน้าตาไข่แบบนี้เห็นไหมคะว่าตรงกลางยังเป็นมะตูมอยู่เลย สวยมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูไข่ต้ม 12 นาทีกันนะคะ ว่าจะได้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเคาะแล้วก็ลองแยกออกมาดูตรงกลางก่อนนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะจะได้ไข่แดงที่มีลักษณะสุกทั้งใบนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ไข่ขาวก็จะมีความแข็งตัวจะไม่เห็นความเป็นวุ้นของตัวไข่ขาวรอบๆไข่แดงแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอีกใบเราจะลองแกะแล้วก็มาลองผ่าตรงกลางกันดูนะคะว่าจะได้ไข่แดงตรงกลางหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ไข่ต้ม 12 นาทีจะรู้สึกว่าแกะได้ง่ายกว่าไข่ 8 นาทีเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถแกะได้โดยที่ไข่ขาวไม่ติดเปลือกไข่ออกมาค่ะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าตรงกลางด้วยด้ายนะคะ แล้วก็มาดูตรงลักษณะไข่แดงข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่แดงจะมีลักษณะสุกทั้งใบแล้วนะคะ ตรงกลาง ยังมีที่เป็นวุ้นๆอยู่นิดเดียวค่ะ แต่ก็ถือว่าสุกกำลังดีแล้วนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำไข่ออนเซนนี่นา ยังไม่ได้ไข่ออนเซนเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูไข่ใบต่อไปค่ะ นั่นคือแช่ 8 นาทีค่ะ ดูซิว่าข้างในจะได้มาเป็นยังไงนะคะ เคาะแล้วเริ่มมีความเป็นวุ้นๆค่ะ เราว่าวิธีแช่เนี่ยแหละน่าจะได้ไข่ที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงค่ะ นี่ได้ไข่เป็นวุ้นๆแล้วค่ะ สังเกตว่าตัวไข่ขาวนะคะ จะมีความนิ่มๆเหลวๆอยู่นะคะ เทออกมาก็หลุดออกมาทั้งใบนะคะ ยังเป็นน้ำๆอยู่ แล้วก็ยังมีไข่ขาวที่ติดอยู่ที่เปลือกไข่อยู่เยอะอยู่พอสมควรค่ะ นี่ค่ะ ได้ไข่ออนเซนใบแรกแล้วค่ะ เด้งดึงๆเลยนะคะ
ดึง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 สวยๆ
ส่วนอีกใบที่เป็นไข่แช่ 12 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้เป็นวุ้นขนาดไหนนะคะ เมื่อเทียบกับไข่ 8 นาทีค่ะ มาแกะดูข้างในกันค่ะ ตอนแกะรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวไข่ขาวมีความเกาะเป็นกลุ่มมากขึ้นนะคะ มีความเป็นเนื้อมากขึ้น ความวุ้นเหลวๆน้ำๆจะลดลงไปนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ ไข่ขาวยังเกาะอยู่เลยค่ะ ตรงเปลือกไข่ก็ยังมีไข่ขาวติดอยู่เล็กน้อยค่ะ ก็ได้ไข่เป็นวุ้นๆ เป็นไข่ออนเซนใบที่2ของเราค่ะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะแยกให้เห็นได้แล้วว่าวิธีการทำไข่ออนเซนน่ะ ต้องเลือกเป็นวิธีการแช่นะคะ ถึงจะได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของไข่แดงกันบ้างค่ะ สังเกตจากภายนอกนะคะ ไข่ที่แช่ 8 นาทีจะมีความนิ่มๆมากกว่าไข่ 12 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เด้งดึงๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ไข่ 8 นาทีนะคะ ที่แช่ 8 นาทีจะ พอแกะข้างในดูแล้วจะมีความเนี่ยค่ะ มีน้ำไหลออกมา เป็นลาวาเลยค่ะ เพื่อนๆชอบไข่แช่ 8 นาทีหรือเปล่าคะ ส่วนไข่ที่แช่ 12 นาทีนะคะ เรามาดูลักษณะไข่แดงกัน เห็นไหมคะ จะมีความเป็นครีมครีมมากกว่านิดนึง แล้วก็เยิ้มออกมานะคะ แบบนี้ มีใครชอบไข่ 12 นาทีกันบ้าง นี่ค่ะ เราก็ทำให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะคะว่าการทำไข่ออนเซนเนี่ยต้องเลือกเป็นวิธีการแช่นะคะ ถึงจะได้ไข่เป็นวุ้นๆหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วระดับความสุกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบเลย เราทำให้ดูแล้วว่า 8 นาทีและ 12 นาทีจะได้ไข่ลักษณะแบบไหนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้จะหาอะไรสนุกๆมาทำให้ดูกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ